สวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับผมพบกับเราครับผมพังสมหญิงพังส้มโอครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับของพี่ส้มโอนะครับผม อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมก็เมื่อวานนะครับ คุณหมอมาจากสุรินทร์นะครับ มาเช็คอาการดูนะครับ ก็ได้ ให้ยาไว้นะครับ ให้ยาไว้ทานแล้วก็ได้ฉีด พี่ส้มโอเราไปหนึ่งเข็มนะครับ แล้วก็ หมอก็จะมาดูแลนะครับ มาเช็ค เช็คอาการดูว่า ทุก วันจันทร์หรือไม่ก็วันอังคาร หรือไม่ก็วันพุธนะครับ ก็หมอก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มาเช็คอาการดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็อัปเดตนะครับ ก็พี่ส้มโอก็เริ่มดีขึ้นนะครับ กินหญ้านะครับ ก็จะไม่ซึมเหมือนเหมือนสองวันที่ผ่านมานะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็พี่ส้มโอเรานะครับ ก็ได้กินนะครับ นี่ผลผมได้เลยไปตัด กิ่งไม้นะครับ แล้วก็นะครับ พวกเครือพวกนี้แหละครับ ผมเอามาให้พี่ส้มโอมากินนะครับ หมอบอกว่าให้กิน กิ่งไม้อะไรบ้างนะครับเผื่อจะได้มีนะครับ <coughs> เผื่อจะได้ไม่มีสารนะครับ แล้วก็จะมีมันจะมี พวกนี้ไปไอ้นั้นระบายอยู่ในท้องนะครับ ท้องจะไม่อืดถ้าท้องอืดก็จะให้กินพวกไม้แล้วก็เครือพวกนี้แล้วนะครับ ผม นี่พวกผมก็ได้ไปตัดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะแบ่งแบ่งให้พี่ให้แบ่งให้น้องด้วยนะครับ น้องส้มโอนะครับ ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังกินหญ้านะครับ กินหญ้าไม่ไม่ซึมนะครับ ของพี่ส้มโอเราก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่แนะนำหรือคอมเมนต์มานะครับว่า ทำไมไม่ให้หมอมาเช็คดูว่าพี่ส้มโอปวดอะไรเป็นอะไรตรงไหนนะครับ ก็ ก็ขอบคุณมากครับที่แนะนำครับ ผมก็ <coughs> ก็เลยได้ให้หมอมานะครับ หมอจากสุรินทร์นะครับ ให้น้องชาย เพื่อนๆนะครับ ให้น้องชายโทรไปหาหมอว่า หมอตอนที่เขา <coughs> ไม่สบายมันถูกวัน วันอาทิตย์นะครับ หมอเขามาไม่ได้นะครับ เพราะว่าหมาหมอเขาต้องมานะครับ ต้องมาวันจันทร์ วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็ช่วงนั้นพอดีพี่ส้มโอมันถูกวันอาทิตย์พอดีนะครับ หมอก็เลยมาไม่ได้นะครับ ก็มาเมื่อวานนะครับ วันจันทร์นะครับ ก็ได้ฉีดยาให้พี่ส้มโอเราหนึ่งเข็มนะครับแล้วก็ให้ยาไว้ทานนะครับ ให้ยาไว้ทานให้ไว้ระบายนะครับไว้แล้วก็บำรุงเลือดด้วยนะครับ บำรุงเลือดด้วยนะครับให้ยาบำรุงเลือดแล้วก็นะครับแล้วก็ยาบำรุงนะครับ แล้วก็ยาถ่านนะครับเอาไว้ระบายเวลาท้องอืดนะครับผมก็หมอไว้ให้สามอย่างนะครับ ไว้ให้สามอย่างนะครับแล้วผมก็เลยขอให้น้องส้มโอด้วยให้น้องสมหญิงด้วยนะครับ บำรุงเลือดนะครับเอาไว้บำรุงให้เขาหน่อยนะครับเพราะว่านานแล้วนะครับ ที่ออกมาจากสวนเราเขาก็ไม่ได้กิน <coughs> พวกยาบำรุงเลยครับมีแต่ยาถ่ายพยาธินะครับมีแต่ยาถ่ายพยาธิก็ พี่ส้มโอเราเริ่มกินแล้วนะครับเริ่มกินแล้วนะครับนี่นะครับก็กินอาหารได้ แบบอร่อยเลยนะครับนี่นะครับก็กินแบบเต็มที่เลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับได้กินเครือนะครับกินเครือแล้วก็กิ่งกิ่งไม้นะครับที่ผมไปตัดไว้มาให้เมื่อกี้นะครับ ก็แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งให้กับน้องนะครับส่วนครึ่งหนึ่งก็ให้กับพี่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่นะครับก็ ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำนะครับคิดคิดไว้ก่อนนะครับว่าจะทำซุ้มให้น้อง เอาไว้หลบแดดหลบฝนนะครับแค่คิดว่ามันทำได้ไหมหรือยังไงนะครับก็ <coughs> ฝากบอก เอฟ ซี นะครับว่าจะทำหรือทำทำทำไม่ได้หรือทำได้ครับผมก็ เพราะว่าอยากให้น้องอยู่เพราะว่าถ้า ให้อยากให้น้องอยู่สองเชือกนะครับ อยากให้น้องอยู่สองเชือกว่าได้หลบแดดหลบฝนคือทำเฉพาะให้สองเชือกนะครับทำเล็กๆนะครับคือให้มันอยู่ได้นะครับสองเฉพาะสองเชือกนะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมหรือยังไงนะครับก็ ต้องให้ เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์ว่าได้ไหมหรือยังไงนะครับเพราะว่ามันราคาคน ทำซุ้มมันราคา มันสูงนะครับราคาคงสูงนะครับมันสูงมากเลยนะครับ ว่าจะ ไล่กลัวมันไม่ได้นะครับกลัวมันไม่ได้ถึงจะซุ้มนะครับเพราะว่าซุ้มมันเยอะนะครับต้องใช้คะแนนเยอะนะครับคะแนนเยอะนะครับกลัว ทำแล้วไม่ได้นะครับก็ กลัวมันไม่ได้ก็ไม่ตอนนี้ได้แค่คิดอยู่นะครับได้แค่คิดอยู่นะครับแต่ยังไม่เริ่มนะครับแต่ยังไม่เริ่มนะครับ นี่นะครับก็อาการเริ่มดีแล้วนะครับก็ฝากพี่ F แม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับว่า ทำได้ไหมหรือยังไงนะครับ นี่นะครับที่อยู่ที่กินของเขานะครับนี่ อ่าตอนเย็นแล้วก็ตอนเย็นนะครับที่อยู่ที่กินของพี่ส้มโอเรานะครับอยู่หลังบ้านนะครับ ว่าถ้าเกิดได้คะแนนมา เราก็ไม่รู้จะทำตรงไหนนะครับ บางทีอาจจะทำตรงนี้บางทีก็อยากไปทำที่พี่น้องสมหญิงเราอยู่ข้างบนนะครับ <coughs> มันอยู่สองที่นะครับ มีสองที่นะครับที่จะทำเผื่อถ้ามีมีโอกาสหรือมีคะแนนนะครับผมได้แค่คิดนะครับได้แค่คิดได้แค่ฝันนะครับผม นี่นะครับวันนี้ก็ผมก็เลยไปตัดมาให้เขากินนะครับตัดมาให้เขากินกินแบบอร่อยเลยครับพี่ส้มโอเรานี่นะครับที่ผมตัดมานะครับนี่เป็นไม่รู้ ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับนี่นี่นี่นะครับผม <coughs> นี่ก็สับปะรดนะครับสับปะรดจากควานเสือควานสิงห์นะครับพ่อของบัวบานนะครับ ที่ช่วยเหลือเช้าตรงงานนะครับของหมู่บ้านสลาวันนี้ก็ได้กินกันทุกเชือกนะครับของหมู่บ้านสลานะครับหมู่ที่สิบเอ็ดของเรานะครับ ก็ได้มา อาทิตย์ละครั้งนะครับอาทิตย์ละครั้งของควานเสือกับควานสิงห์ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี จากช่อง Elephant Thailand นะครับแล้วก็ควานเสือควานสิงห์นะครับที่ช่วยเหลือชาวช้างตรงงานนะครับของหมู่บ้านสลานะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้คงได้กินอิ่มกันทุกเชือกนะครับ ก็หลายๆเชือกนะครับของหมู่บ้านสลาที่ตกงานมาจากต่างจังหวัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยเหลือพวกเรานะครับก็ที่ช่วยเหลือพวกเรานะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับก็ขอให้ท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับ และขอให้ท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทั้งครอบครัวนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผม นี่นะครับสับปะรดนะครับนี่แล้วก็กิ่งไม้นะครับนี่ก็จะเป็นอ้อยนะครับของพี่ส้มโอเรานะครับก็ นี่ครับอาหารของเขานะครับก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับก็เหลือที่ หญ้าเนเปียนะครับ ที่จะจัดให้พี่ส้มโอนะครับสักหอบหนึ่งนะครับมากินผสมกันอยู่ที่นี่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับควานเสือกับควานสิงห์นะครับที่ช่วยเหลือเรามาตลอดนะครับอาทิตย์ละครั้งนะครับก็ได้กินนะครับที่ สับปะรดนะครับมาจากพัทยาโอ้อร่อยมากเลยนะครับพี่ส้มโอบอกว่าอร่อยมากเลยกับ น้องสมยิงเรานะครับ ได้กินนะครับได้กินอิ่มเลยอร่อยเลยนะครับตอนนี้ก็พี่ส้มโอเรากินอย่างอร่อยเลยนะครับนี่กินเครือนะครับ แล้วก็มีต้นข่อยด้วยนะครับต้นข่อยนะครับนี่ แล้วก็มีแบบเครือนะครับแบบเครือไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะครับ นี่เขาจะกินหมดนะครับก็ต้องใช้เวลานะครับนี่เพื่อ ได้กินแบบอร่อยเลยนะครับก็นี่แหละครับของพี่ส้มโออัปเดตอัปเดตขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะครับผม นี่ครับเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายนะครับตอนคุณหมอมาขีดตอนคุณหมอมาเอายามาให้นะครับ พอดีนะครับลืมโทรศัพท์นะครับลืมเวลาหมอไปแล้วคิดได้นะครับโอ้น่าจะถ่ายไว้เวลาที่ขีดเวลาเขามาเช็คนะครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็วันนี้ก็เลยถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะครับผมอัปเดตของพี่ส้มโอเรา ตอนนี้ก็จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้ก็จะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เรื่องการกินการอยู่นี่ครับไม่ซึมแล้วนะครับก็กินแบบอร่อยเลยนะครับนี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนี่ก็เมื่อกี้ได้ไม่ฟันมานะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับก็ให้แบ่งให้น้องด้วยนะครับผมแบ่งให้น้องด้วยนะครับ แล้วก็ เอามาให้พี่ส้มโอนะครับพี่ส้มโอก็กำลังจะกินนะครับกิน <coughs> ตอนนี้ยังเคี้ยวอยู่เลยนะครับกินนะครับ นี่นะครับพี่ส้มโอเรานะครับ นี่นะครับกินกิ่งไม้นะครับกิ่งไม้นะครับไม่ใช่อ้อยนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับเป็นที่อยู่ที่กินของเขานะครับนี่วันนี้นะครับ ทุกๆวันเขาจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเวลาสี่โมงเย็นหรือห้าโมงนะครับผมก็จะเอามามาผูกไว้ที่นี่นะครับ ตอนเช้าก็จะเอาไปผูกที่อื่นนะครับว่าอยู่อยู่ที่นี่เลยก็จะร้อนนะครับนี่ขนาดนี้ <coughs> สี่โมงครึ่งแล้วนะครับยังร้อนเลยนะครับยังมีแดดนะครับผม นี่ตอนเช้าก็ต้องเอาเขาไปผูกที่ร่มนะครับหรือที่ป่านะครับที่ป่านะครับ ถ้าเวลาฝนตกตรงนี้ก็จะแฉะมากเลยนะครับน้ำก็จะไหลมาตรงนี้นะครับไหลมาตรงนี้นะครับ มันก็จะแฉะก็เวลาเก็บขยะเก็บอะไรมันจะยากหน่อยนะครับ นี่ของพี่ส้มโอนะครับก็ได้แค่ฝันนะครับฝันแล้วครับผม ได้แค่ฝันไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะครับผมก็ฝาก แม่แม่ เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมช่วยคอมเมนต์ด้วย ว่าเป็นไปได้ไหมหรือยังไงนะครับหรือให้ฟานลองหรือยังไงนะครับก็ฟานต้นก็บอกว่าให้ลองดูก่อนนะครับให้ลองดูก่อนว่าเผื่อเผื่อได้นะครับฟานต้นบอกว่าเผื่อได้นะครับ จากช่องอ่าสายฝนวัดป่าเจียงนะครับวัดสายฝนวัดป่าเจียงนะครับ ก็วันไหนทำก็ฟานต้นก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะมาช่วยแบบนี้นะครับก็ยังยังไม่ได้ตกลงนะครับยังไม่ได้ตกลงนะครับ ยังไม่ได้ตกลง กับกลุ่มของหมู่บ้านสลานะครับเพราะว่าผมไปช่วยไลฟ์เขาทุกวันนะครับ ถ้าเกิดผมออกมาไลฟ์ส่วนตัวบางทีก็บางคนเขาก็ไม่รู้จะคิดยังไงนะครับผมต้อง เจรจาหรือคุยกัน กันก่อนนะครับหรือยังไงนะครับคุยกับฟานต้นนะครับ ที่เขาเคยพาผมมาไลฟ์สดแบบขายอาหารแบบนี้นะครับผมผมต้องคุยกับเขาก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าทำได้ไหมหรือยังไงครับอยากให้น้องหลบแดดหลบฝนนะครับ ก็อัปเดตของพี่ส้มโอเราอาการก็ดีขึ้นนะครับเออนี่นะครับผมก็ได้กินให้ดูแล้วนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับได้กินให้แม่ เอฟ ซี ดูนะครับกิ่งกิ่งไม้นะครับเผื่อจะเป็นมีระบายนะครับ อ่าอุจจาระเขาจะไม่ไม่เหลวนะครับจะไม่มีน้ำนะครับมันจะแข็งเป็นก้อนนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆของอาการของพี่ส้มโอนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ